สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ แอท richman shop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin สาม Server Global กันอีกแล้วนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาทำการอัปเกรดปีกอันใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งก็เป็นปีกที่ผมอยากได้มากที่สุดแล้วนะครับผม เพราะว่านอกจากจะสวยแล้วเนี่ยก็ยังช่วยเพิ่มพลังรบให้กับ ไอ ดี ของเราได้ด้วยนะครับ และสำหรับปีกที่ผมกำลังพูดถึงนะครับ นั่นก็คือปีกสีแดงแรงฤทธิ์อันนี้นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับ เป็นปีกอันสุดท้ายแล้วเนาะ กว่าจะสามารถปลดล็อกได้เนี่ย ก็ต้องทำการอัปเกรดตัวละครเป็นคลาสเจ็ดเลเวลห้าสิบเลยนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาเกือบๆสามเดือนเหมือนกันนะครับผม และเพื่อปีกอันใหม่นี้นะครับ ผมก็ได้เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วด้วยเนาะ ด้วยการฟาร์มไอเทมขนนกสีรุ้ง แล้วก็คริสตัลเขียวนะครับ เอาไว้เพื่อปลดล็อกปีกอันนี้ให้กลายเป็นปีกแบบ costume นั่นเองนะครับเอาละ เดี๋ยวเราไปทำการอัปเกรดปีกที่ผมรอคอยมานานไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อเราทำการปลดล็อกแล้วก็เอามาสวมใส่เป็นปีกแบบ costume เนาะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับปีกอันนี้นะครับผมก็เป็นปีกระดับสูงสุดนะครับ ที่เราสามารถปลดล็อกได้ใน patch นี้นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีปีกใหม่ๆมาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ และสำหรับปีกอันนี้นะครับ การที่เราจะปลดล็อกได้เนี่ย มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือตัวละครเราเนี่ยจะต้องทำการอัปเกรดขึ้นเป็นคลาสเจ็ดนะครับ แล้วก็ต้องมีเลเวลถึง ห้าสิบ ก่อนนะครับผม และก็ต้องทำการอัปเกรดเลเวลปีกก่อนหน้านี้นะครับ ให้ได้ถึงเลเวลสองร้อยห้าสิบ เนาะ ปีกก่อนหน้านี้ก็คือปีกอันนี้นั่นเองนะครับผม ต้องอัพอันนี้เนี่ยให้ถึงเลเวลสองร้อยห้าสิบ ก่อนนะ มันถึงจะสามารถทำเงื่อนไขได้ครบเนาะ และสำหรับไอเทมที่ใช้ในการปลดล็อกนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยไอเทมขนนกสีฟ้าชิ้นนี้นะครับ จำนวนหนึ่งชิ้นเนาะ ก็สามารถหาซื้อได้ในร้านคริสตัลเขียวเลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ชิ้นละ ห้าแสน คริสตัลนะครับผม แล้วก็หินกลมๆสีแดงก้อนนี้นะครับ ก็จะได้มาจากการฆ่าบอสบุกรุกที่เป็นบอสนกฟีนิกซ์นะครับ หรือว่าเราจะหาซื้อจากตลาดกลางก็ได้นะครับผม และเมื่อเงื่อนไขทุกอย่างนะครับ ครบแล้วเราก็สามารถปลดล็อกได้เลยนะครับ กดไปที่คำว่า unlock ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ทำการปลดล็อกปีกอันใหม่ล่าสุดเรียบร้อยแล้วเนาะ พลังก็เพิ่มมาประมาณ สองพันหกร้อย นะครับ แต่ว่าถึงผมจะปลดล็อกมาแล้วเนี่ย ผมก็ยังไม่สามารถเอามาใส่เป็นปีกแบบ costume ได้อยู่ดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ฟังก์ชัน costume เนาะ เมื่อผมทำการปลดล็อกแล้วนะครับ เห็นไหมปีกอันนี้เนี่ย มันก็ยังถูกล็อกอยู่นะครับ ไม่สามารถเอามาใส่เป็นปีกแบบ costume ได้ เพราะว่าปีกทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในระบบอันนี้นะครับผม มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่เนาะว่า ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะทำการสวมใส่ให้เป็นแบบ costume นะครับ เราจะต้องทำการอัพเลเวลปีกเนี่ยให้ได้ถึงเลเวลสามร้อยก่อนนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหม มันก็จะมีเงื่อนไขเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็โอ้โห เมื่อทำการปลดล็อกทีละขั้นขั้นขั้นไปเนี่ย มันก็จะได้รับ buff effect พิเศษต่างๆเพิ่มด้วยเนาะ และในเมื่อผมรู้นะครับว่ามันมีเงื่อนไขแบบนี้เนี่ย ผมก็เลยเตรียมไอเทมขนนกสีรุ้งนะครับผมเอาไว้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชิ้นเนาะ แต่ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะพอนะครับสำหรับการอัปเกรดให้เป็นเลเวลสามร้อยเนาะ ผมก็เลยเตรียมคริสตัลเขียวเอาไว้อีกประมาณ สิบสี่ ล้านนะครับ ซึ่งจากการคำนวณคร่าวๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันก็น่าจะพออยู่นะครับผม และในเมื่อไอเทมทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดเลเวลของปีกอันใหม่ล่าสุดไปพร้อมกันเลยนะครับ เผื่อว่าใครที่รอปลดล็อกปีกอันนี้อยู่เนี่ย จะได้มีข้อมูลเนาะว่าเราจะต้องเตรียมไอเทมขนนกสีรุ้งเอาไว้ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ทุกครั้งที่เราทำการอัปเกรดเลเวลเนี่ย พลังรบของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะกดแบบรัวๆเลยแล้วกันเนาะ เพื่อความรวดเร็วนะครับผม เลเวลแรกๆเนี่ย มันก็จะยังใช้ไอเทมขนนกสีรุ้งไม่เยอะนะครับ เห็นไหม ช่วงประมาณ ยี่สิบสามสิบ เลเวลแรกเนี่ย ก็จะใช้ไอเทมขนนกสีรุ้งนะครับ เลเวลละประมาณ ห้าหก ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผม แต่เดี๋ยวพอมันขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยเป็นต้นไปเนี่ย มันก็จะใช้จำนวนที่มากขึ้นนะครับ ผมเตรียมเอาไว้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชิ้นเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะอัพได้ถึงประมาณเลเวลเท่าไหร่นะครับ สังเกตดูนะครับ พลังรบรวมของผมเนี่ยขึ้นรัวๆเลยนะครับผม ก็อย่างว่านะครับ พลังรบของผมเนี่ยมันไม่ได้ขยับมาหลายวันแล้วเนาะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าผมดองไอเทมรอเอาไว้ทำคลิปนี้นั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยพลังรวมของเราก็เพิ่มมาประมาณ หนึ่งหมื่น แล้วเนาะ สังเกตได้นะครับ ตรงที่ค่าพลัง power ด้านบนตรงนี้เนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ แล้วนะครับ นี่ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลเวลแปดสิบ แล้วเนาะ ก็ใช้ไอเทมขนนกสีรุ้งเลเวลละประมาณ แปด ชิ้นแล้วนะครับผม โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ เลเวล สองร้อย สามร้อย เนี่ย มันจะใช้เลเวลละกี่ชิ้นเนาะ เผลอๆเนี่ยใช้เลเวลละประมาณ สามสิบ ชิ้นเลยหรือเปล่านะครับ เอาละ ตอนนี้ก็ทำการอัปเกรดผ่านไปแล้วนะครับ เลเวล หนึ่งร้อย เนาะ พอขึ้นเลเวล หนึ่งร้อย เนี่ย เราก็จะเริ่มใช้ไอเทมขนนกประมาณเลเวลละ สิบ ชิ้น สิบเอ็ด ชิ้นแล้วนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชิ้นเนี่ย ผมคิดแล้วนะ อย่างน้อยๆก็น่าจะได้ประมาณเกือบ สองร้อย เลเวลเลยนะครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้ามันไม่พอยังไง เดี๋ยวเราก็ใช้ไอเทมคริสตัลเขียวเนี่ยทำการซื้อมาเพิ่มนะครับ สำหรับไอเทมขนนกสีรุ้งนะครับผมก็สามารถใช้คริสตัลเขียวซื้อได้นะ โดยที่ หนึ่ง ชิ้นเนี่ยจะใช้คริสตัลเขียวทั้งหมด ห้าพัน คริสตัลเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อัพไปได้ครึ่งทางแล้วนะครับผม เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ อัพผ่านไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เลเวลนะครับ ขนนกเราเหลือประมาณ ห้าร้อย ชิ้นเนาะ ก็คร่าวๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลเวลแรกเนี่ย จะใช้ไอเทมขนนกสีรุ้งประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ชิ้นได้นะครับผม โอเคนะ เราก็อัพไปกันต่อนะครับผม ตอนนี้พลังลบนะครับ เพิ่มขึ้นมาก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน แล้วนะครับผม ตอนนี้พลังรวม ไอ ดี ของผมก็ทะลุ หนึ่งล้านห้าแสน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะ นี่นะครับผม ตอนนี้ก็เลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วนะครับ ไอเทมขนนกก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับผม โอเค ตอนนี้เนี่ยผมก็อัพไปเลเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับ ไอเทมขนนกก็เหลืออยู่ทั้งหมด สามสิบสาม ชิ้นเนาะ ก็เฉลี่ยแล้วนะครับผม ผมมีไอเทมขนนกตอนแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ชิ้นได้นะ ตอนนี้เนี่ยหมดไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชิ้นนะครับ เราก็ได้เลเวลปีกมาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับผมก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ นี่ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราติ๊กถูกตรงนี้นะครับ มันจะได้ทำการซื้อไอเทมขนนกให้เราอัตโนมัติเลยเนาะ นี่นะครับผม โอ้โห มีคริสตัลเขียวอยู่ประมาณ สิบสี่ ล้านกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะว่าจะใช้คริสตัลเขียวประมาณกี่ล้านนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห พอขึ้นเลเวล สองร้อย เนี่ย ใช้ไอเทมขนนกสีรุ้ง สิบเจ็ด ชิ้นต่อหนึ่งเลเวลเลยนะครับผม แล้วก็ดูแล้วก็น่าจะใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> นี่นะครับ ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ หลังจากที่ผมทำการปลดล็อกเลเวล สองร้อย เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเอาไอเทมขนนกเซตพิเศษเนี่ยมาใส่ในช่องต่างๆได้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ พอขึ้นเลเวล สองร้อยสามสิบ ก็ใช้ไอเทมขนนกสีรุ้งประมาณ สิบเก้า ชิ้นต่อหนึ่งเลเวลนะครับผม ก็เป็นอะไรที่เปลืองมากๆเลยนะครับ สังเกตคริสตัลเขียวนะครับ ตอนแรกเนี่ยมีประมาณ สิบสี่ ล้านกว่าๆเนาะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ เก้า ล้านแล้วนะครับผม โอ้โห ผมหมดคริสตัลเขียวไปประมาณ หกเจ็ด ล้านแล้วนะครับเนี่ย ให้ตายเถอะ <laughs> สิบสี่ ล้านเนี่ยจะเพียงพอสำหรับเลเวล สามร้อย หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ พอขึ้นเลเวล สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ไอเทมขนนกสีรุ้งที่ใช้ก็ใช้เลเวลละประมาณ ยี่สิบห้า ต่อหนึ่งเลเวลแล้วนะครับผม แต่คิดว่าก็น่าจะพออยู่นะ อ้าว ใครมาชวนลงดันตอนนี้นะครับผม <laughs> เอาละ ตอนนี้ก็ทำการอัปเกรดถึงเลเวล สองร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับ พร้อมกับคริสตัลเขียวที่หายไปจำนวนมากนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ทำการอัปเกรดเป็นเลเวล สามร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นไหม มันก็จะขึ้นเขียนเอาไว้นะครับว่า New Cosmetic Effect Unlock as Wing นะครับผม ก็คือเจ้าปีกอันนี้เนาะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้นี่ปีกของผมนะครับ สามารถทำการใส่เป็น costume ได้แล้วนะครับผม และสำหรับปีกอันนี้นะครับ ก็เป็นปีกที่สวยมากๆเลยนะครับผม ถ้าเราลองเอาไปเทียบกับปีกต่างๆที่ได้จากการเติมเงินเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ปีกอันนี้เนี่ยเราสามารถปลดล็อกมาใช้งานกันได้แบบฟรีๆทุกคนอยู่แล้วนะครับผม เพียงแต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลาในการปลดล็อกหน่อยนะครับ แต่ผมคิดว่าพอเราปลดล็อกมาได้แล้วเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆนะครับนี่นะครับ หลังจากที่เราปลดล็อกมาแล้วเนี่ย ก็ทำการสวมใส่ได้เลยนะครับผม โอ้ เป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆนะ โอเคนะครับ มา เดี๋ยวเราลองมาดูกันหน่อยนะครับผมว่าสำหรับปีกอันใหม่ล่าสุดเนี่ย หลังจากที่เราทำการอัปเกรดขึ้นไปเลเวล สามร้อย แล้วนะครับ พลังรบของเราเนี่ยบวกเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่เนาะ นี่นะครับผม หลังจากปลดล็อกเป็นเลเวล สามร้อย แล้วเนี่ย พลังรวมนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้า หน่วยเลยนะครับก็เป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับผม เพิ่มขึ้นมาครึ่งแสนเลยนะ นี่ขนาดผมยังไม่ได้เอาเซตขนนกพิเศษนะครับ มาใส่เพิ่มในทั้งสี่ช่องเลยนะ ถ้าสมมุติว่าเอาขนนกพิเศษมาใส่เพิ่มเนี่ย พลังก็น่าจะเพิ่มไปเกือบๆแสนเลยนะครับผม และสำหรับเรื่องขนนกพิเศษนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็สอบถามผมกันเข้ามาเนาะว่าเราควรจะใส่ขนนกพิเศษเซตอะไรดีนะครับสำหรับผมตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าใส่แบบมั่วๆไปอยู่เลยนะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะใส่พวกเพิ่มอัตราความแม่นยำนะครับผม แล้วก็ใส่พวก buff effect ที่เพิ่มพวกการโจมตีดีเลิศอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ boost damage ได้มากขึ้นเนาะ ส่วนขนนกสีส้มนะครับ ผมก็ใช้เป็นเซตนี้นะครับผมเพิ่ม damage excellent นะ ก็ตอนนี้เพิ่งจะหามาใส่ได้แค่สามช่องเท่านั้นเองนะ ช่องที่สี่ตอนนี้ก็กำลังพยายามเก็บอยู่นะครับผมโอเคนะ อันนี้ก็เป็นเซตขนนกที่ผมใช้งานเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปส่องอันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์ของผมให้ดูแล้วกันนะครับว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยอันดับต้นๆของเซิร์ฟเขาใช้เซตขนนกอะไรกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อันดับที่หนึ่งก่อนนะครับ อันดับที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ ก็ใช้เซตขนนกประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ ก็น่าเสียดายนะครับที่ไม่สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่ามันเป็นเซตอะไรนะครับผม แต่ว่าจากรูปภาพเนี่ยเราก็สามารถสังเกตได้นะครับ โดยดูที่สัญลักษณ์ด้านบนตรงนี้นะครับว่ามันเป็นสีอะไรแล้วก็เป็นรูปอะไรเนาะ แล้วเราเนี่ยก็ลองเอาเปรียบเทียบนะครับผมกับในร้านค้าที่มีให้แลกเนาะว่ามันเป็นเซตอะไรนะครับผม นี่นะครับ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมก็ใช้ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปส่องอันดับสองบ้างนะครับผม สำหรับอันดับสองของเซิร์ฟนะครับผมเซตขนนกที่เขาใช้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังใช้สีส้มผสมสีม่วงอยู่เนาะ อย่างว่านะครับ สีส้มเนี่ยมันหายากมากๆเลยนะ ถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีอ่ะ ขนาดผู้เล่นสายเปย์เนี่ยยังหาได้ไม่ครบเลยเนาะ ก็แนะนำนะสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยใส่เซตสีม่วงไปก่อนก็ได้นะครับผม แล้วพอเราหาเซตสีส้มได้เยอะเมื่อไหร่เนี่ยค่อยสลับเอามาเปลี่ยนก็ได้นะ นี่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นอันดับสามของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ไอเทมเซตขนนกที่เขาใส่เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเซตที่ผมเห็นเนี่ยเขาจะใส่เซตนี้กันเป็นหลักเลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มอะไรนะครับ ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบในร้านค้าดูแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปแนะนำเกี่ยวกับการปลดล็อกปีกอันสุดท้ายนะครับ ว่าต้องใช้เงื่อนไขแล้วก็ไอเทมอะไรบ้างในการปลดล็อกเนาะและที่สำคัญเลยก็คือถ้าใครนะครับอยากจะปลดล็อกปีกอันนี้เนี่ยและจะเอามาใส่ให้มันเป็นแบบ costume เนี่ยก็อย่าลืมเตรียมไอเทมขนนกสีรุ้งกับคริสตัลเขียวเอาไว้เยอะๆด้วยนะครับขนาดผมเตรียมตัวมาประมาณครึ่งเดือนเนี่ยก็ยังแทบจะไม่พออัปเกรดเลยนะครับผมสรุปแล้วนะครับขนนกที่ใช้เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนาะกับคริสตัลเขียวอีกประมาณสิบล้านนะครับผมก็เตรียมไว้ประมาณเนี้ยน่าจะเพียงพอสำหรับการอัปเกรดขึ้นเลเวลสามร้อยอยู่แล้วเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะพอมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอและถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะครับเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ